ในอีกหนึ่งวันที่อบอุ่นในเมืองเล็กๆมีหมาที่น่ารักชื่อแม็กอยู่มีขนสีน้ำตาลสวยงามและหางที่ไม่เคยหยุดไปไหนทุกเช้าแม็กจะรออยู่ที่ประตูพร้อมที่จะเริ่มการผจญภัยประจำวันของเขา วันหนึ่งที่มีแสงแดดสดใสแม็กตัดสินใจที่จะสำรวจสวนสาธารณะใกล้เคียงขณะที่เขาเดินเล่นในทุ่งหญ้าเขียวและต้นไม้ที่สูงสูงเขาพบกลุ่มกระรอกที่กำลังเล่นแม็กท่าทางหางของเขาด้วยความตื่นเต้นและพยายามที่จะเข้าร่วมเกมของพวกเขากระรอกแสนอยากเล่นหรือตะโกนขึ้นขณะที่แม็กเห่าไป จิตวิญญาณของแม็กนำเขาเข้าไปในสวนสาธารณะที่เขาพบกับกระต่ายน้อยชื่อเบนนีเบนนีกระโดดรอบๆทำร้ายแม็กและท้าเขาให้จับตัวเองแม็กที่รู้สึกสนุกตามไปล่าเบนนีผ่านป่าหัวเราะของพวกเขาดังสะท้อนในอากาศ เมื่อแม็กและเบนนีเล่นที่บรรพบุรุษนำเขาไปสู่สนามสงบพวกเขาได้ยินเสียงเสียงคำร้องของเป็ดเล็กชื่อเดซี่ที่ติดอยู่ในโคลนแม็กด้วยขาแข็งของเขาช่วยเดซี่ออกจากสุขยับเดซี่ก็เข้าร่วมแม็กและเบนนีในการเล่นอย่างสนุกสนาน เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มตกแม็กเบนนีและเดซี่นั่งข้างกันที่สัตว์ชีวิตของพวกเขาได้รับสีสันของแสงแดดตกสร้างภาพที่สวยงามเมื่อพวกเขาเพลิดเพลินกับการเป็นเพื่อน การผจญภัยของแม็กสอนเราเกี่ยวกับความสุขของการได้เป็นเพื่อนใหม่ความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่นและความงามของมิตรภาพที่ไม่คาดคิด